ถ้าเขาขอให้เราปล่อยเขานะครับให้ไปกับมือที่3ล่ะคะนะครับเราควรตอบยังไงดีคะใครเจอปัญหาเรื่องนี้มาแฟนบอกโอ้เนี่ยปล่อยผมไปได้ไหมนะครับผมจะไปอยู่กับมือที่3อย่าให้ผมหน่อยได้ไหม สิ่งนี้เนี่ยลูกศิษย์ครูคมจะมีวิธีการ action 2แบบถ้าเวลาแฟนบอกว่าขอเลิกอะนะครับปล่อยไปได้ไหมแต่คุณรักคุณไม่อยากให้ครอบครัวมันบ้านแตกสลายขาดคุณอยากให้ครอบครัวอบอุ่นคุณไม่อยากให้ลูกขาดพ่อนะคุณไม่ได้อยากไปเริ่มต้นใหม่นะครับบางคนอายุอานามก็ไม่ใช่วันสองวันแล้ว ผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาก็เยอะครับเพราะเนี่ยวิธีการ action จะมี2แบบแบบที่1ครับการมีข้อแม้ครับนะครับเช่น1ครับลูกเรียนจบ2ครับลูก รับปริญญาครับ3ครับรอให้บ้านเสร็จเรียบร้อยนะครับ4ครับรอให้ปลด หนี้สินคืนนี้ก็จะเป็นวิธีการดึงเชิงเอาไว้ครับเพื่ออะไรครับเพื่อจะได้ใช้จิตวิทยาในการจัดการ กับ2ครับการหย่าเลยครับ การหย่าแต่มีข้อแม้ครับเรื่องของทรัพย์สินจะต้องเป็นของคุณครับ2ครับคุณแสดงความเข้าใจคือสำหรับบางเคสเนี่ยพอยกตัวอย่างเช่นไม่มีลูกด้วยกันนะลูกที่ไหนจะรับปริญญานะมันก็ไม่ใช่เพราะงั้นเนี่ยในสำหรับบางเคสถ้าในเกมนี้ครับเกม A เนี่ยทำไม่ได้ก็ต้องใช้แผน B ครับแต่ถ้าแผน B ไม่ได้ก็ต้องใช้แผน C ครับลำดับแรกเนี่ยมันคือการทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าหนึ่งครับ คุณเนี่ยไม่ได้อาลัย อาวรณ์ครับ ไอ้ที่ทำทั้งหมดนะแต่คนบางคนเนี่ยไม่อยากยืนกรานไม่ไปได้ไหมคือคุณโคตรดูไร้ค่าเลยแต่วิธีการแก้คือพูดให้ดูเหมือนกับว่าไม่ได้อาลัยอาวรณ์เพียงแต่ว่ามันมีเหตุผลครับเหตุผลที่วงเล็บว่ามีน้ำหนักครับเคยมีเคสของคุณหมอท่านหนึ่งครับนะครับแล้วก็สามีเนี่ยก็ไปมีมือที่3นะครับส่วนสามีเองเนี่ยก็มีเงินเดือนเนี่ย หลักแสนต่อเดือน พอเริ่มที่จะมีมือที่3เลี้ยงเด็กอะไรต่างๆพวกนี้ สามีก็ขอหย่า ผู้ของก็เนี่ย ก็ต้องไปบอกครับว่าให้ลูกจบก่อนเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามาหย่าช่วงนี้แล้วเดี๋ยวสติสตังของลูกไม่มีกระจิตกระใจในการเล่าเรียน เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่าความสัมพันธ์ของเราอาจจะไม่เกี่ยวข้องกันแต่ว่าขอไว้หน่อยได้ไหมในเรื่องของลูกไม่อยากให้กระทบความรู้สึกลูกเห็นไหมคุณมีโล่ครับ หลังจากนั้นครับ2ครับตัวของเราเองเนี่ยครับแต่มีข้อแม้นะอย่าไปยุยงส่งเสริมให้ลูกเกลียดพ่อหรือให้ลูกเกลียดแม่นะครับทุกอย่างมันจะกลับมาสมานฉันท์กันยาก ห้ามครับขยายปัญหาครับเป็นวงกว้างเช่นไปฟ้องพ่อฟ้องแม่บอกญาติโคตรเง่าสักการะของเขานี่ดูสิคะดูมันทำอย่างนี้นี่มันไปติดเด็กอย่างนั้นอย่างนี้โฆษณาหัวบ้านท้ายบ้านครับไม่เคยมีคู่ไหนกลับมา สานความสัมพันธ์ต่อได้แม้แต่เคสเดียวอย่าขยายปัญหา เรื่องนี้คุณเอาอยู่ครับ แต่ถ้าขยายปัญหานั่นแหละเอาไม่อยู่ครับมากคนก็มากความนะครับมากคนมันก็มากเรื่องมากคนมันมากความคิดเห็นครับอย่าขยายปัญหาให้เป็นวงกว้างเด็ดขาด3ครับปัญหาเรื่องนี้มันเกิดจากความเครียดครับหรือความอึดอัดที่เขามี ต่อเรา ฉะนั้นเนี่ยพออีกฝ่ายมาพูดแบบนี้สิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรครับทำให้วางอาวุธครับกระบวนการคือทำให้อีกฝ่ายวางอาวุธให้ได้ วางอาวุธคืออะไรครับโอเคคุณแสดงความเข้าใจครับ คุณไม่ตาม แต่คุณขอความช่วยเหลือเล็กๆในวันที่เขามาคุยกับคุณเรื่องนี้เลยนะครับขอปล่อยไปได้ไหมคุณก็ต้องบอกว่าเนี่ยก็เข้าใจคุณนะว่าคุณก็คงจะมีความรู้สึกแย่ๆมาตั้งนานแล้วฉันก็รู้สึกว่าฉันก็มีส่วนแต่เอางี้ได้ไหมอาจจะขอให้ลูกจบก่อนได้ไหม ลูกเข้าโรงร่ำโรงเรียนช่วงนี้ลูกก็เครียดๆอยู่เราสองคนเนี่ยเข้าใจดีว่าเราอาจจะเชื่อมกันไม่ได้แล้วแต่ว่าอย่าให้มันไปกระทบถึงลูกได้ไหมตอนนี้คุณก็รู้นี่ว่าลูกของเราเนี่ยเครียดเรื่องการเรียนขนาดไหนต้องใช้คำนี้ด้วยคุณก็รู้นี่เพราะอะไรครับมันนิยามว่าเขาเข้าใจแล้วและหลังจากนั้นให้ขอความช่วยเหลือเล็กๆเช่นในช่วงสัปดาห์หน้าอาจจะขอให้คุณเนี่ยเข้ามาพาลูกเนี่ยไปเรียนหน่อยได้ไหมไปส่งนู่นนี่นะ ทำไงก็ได้ครับให้ขอความช่วยเหลือเล็กๆเท่านั้นเองครับเพื่อให้เขาเนี่ยได้มีการช่วยคุณสิ่งนี้จากละลายพฤติกรรมที่อีกฝ่ายมันรู้สึกอึดอัดกลับกลายเป็นว่าอีกฝ่ายรู้สึกผ่อนคลายในตัวของคุณมากขึ้นครับ แต่ถ้าวันนี้เรายืนกรานนะครับพยายามจะฟาดจะฟันจะโฆษณาจะประจานเอาไว้หน้าแหกไปเลยนะครับในสังคมนี้ต้องให้มันไม่มีที่ยืนไม่มีใครประสบความสำเร็จเลย คุณโฆษณาไปถามว่าใครจะดีใจกับคุณหนึ่งสาวไส้ให้กากินคนที่มาเห็นทั้งหมดเนี่ยเขาไม่ได้โอ้ยน่าสงสารจังเลยเนี่ยนะคุณ A คุณ B เนี่ยนะครับที่โอ้โหโดนสามีหักอกสามีไปเปล่าครับทุกคนเข้ามาดู 80% เอาไปนินทาต่ออีก 20% ที่เห็นดีใจที่คุณมีปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้วิธีการเหล่านั้นไม่ได้ผลเลยครับแต่คุณแซงขอความช่วยเหลือเล็กๆครับเพื่อให้อีกฝ่ายคลายความตึงเครียดลง 4 ครับให้ใช้เทคนิคสั่งรักครับกลับมาถอด process EP 2 EP 2 คืออะไรครับ อารมณ์ที่คนเนี่ยอยากมีคุณครับ อะไรบ้างครับที่คนเนี่ยอยากได้คุณสุดๆอยากได้คุณเป็นคู่ชีวิต1ครับ อยากอวดครับหมายความอะไรครับหมายความว่าวันนี้ที่เขาบอกเนี่ยปล่อยผมไปเถอะต่างๆเขาแค่รู้สึกว่าคุณไม่น่าอวดบางคนเป็นคนสวยนะแต่พอเขาพาออกสังคมคุณกลับไปด้อยค่าเขาต่อหน้าสังคมไปติติงเขาไปด่าเขาต่อหน้าสังคมครับมันเลยทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าไม่มีความมั่นใจและไม่กล้าพาคุณไปไหนอีกแล้วเพราะมันทำให้เขารู้สึกแย่ครับนะครับบางคนข่มเขาต่อหน้าเพื่อนต่อหน้าสังคมต่อหน้าสาธารณะครับมันเลยทำให้เขาไม่แฮปปี้ครับ2ครับอยากเอาไว้ประดับบารมีครับเขาแค่อยากมีคุณเป็นสิ่งที่บ่งบอกสถานะทางสังคมอยากให้คนอื่นปรบมือ ได้เมียแบบนี้มาได้ยังไงอยากให้คนอื่นปรบมือว่าเฮ้ย น่าอิจฉาหรือได้สามีแบบนี้น่าอิจฉาเขาไม่ได้อยากได้เราหรอกครับแต่เขาแค่อยากได้รับอารมณ์บางอย่างในการครอบครองคุณครับนะครับซึ่งเรื่องนี้คุณก็ต้องรีบกลับมาปรับลุคของตัวเองเลยครับให้น่าอวดครับ นะครับบางคนอยากให้น่าอวดรีบปรับลุคนะครับคือใส่ฟิลเตอร์แบบจัดๆเลยหวังว่าอะไรครับโพสต์ลงไปแล้วเขาจะได้รู้สึกว่าเราน่าอวด นะครับท้องฟ้าจากที่มันเป็นสีครึ้มๆเนี่ยโอ้กลายเป็นสี เป็นสีครามสดใสมากใครมันก็ดูออกครับ และมันยิ่งดูหลอกมากขึ้นความไว้เนื้อเชื่อใจอีกฝ่ายมันจะไม่ค่อยมีกับคุณนะอันนี้เป็นการศึกษาเลยนะเพราะว่าใครที่ใช้ภาพ AI นะไปเจนกับ AI มาแล้วดูนั่งในสตูดิโอดูแบบแอคท่าใส่สูทต่างๆคนรู้สึกว่าคุณเป็นคนปลอมๆในความรู้สึกของคนดูครับ นะครับ4คือให้ใช้เทคนิคจากสั่งรักต้องถอด process ครับสมอง ของคนที่อยากมีคุณครับ5ครับในระยะนี้ให้โชว์ชีวิตขาขึ้นครับคุณยิ้มได้หัวเราะเริงร่าสนุกสนานนะครับสบายอกสบายใจชีวิตตอนนี้กำลังปาร์ตี้นะครับอยู่ที่ไหนต่างๆโชว์ลงไปครับที่มันเป็นชีวิตขาขึ้นครับมันจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเขาคิดผิดอะนะครับที่ทิ้งคุณไปแล้วคุณก็ดูเหมือนกับว่ามีความสุขมากขึ้น จังหวะที่เขาจะกลับมาจังหวะไหนรู้ไหม จังหวะที่มันทะเลาะกับมือที่สามมันจะทักหาคุณทันทีครับเราไม่รู้หรอกว่ามันมีเหตุอะไรที่มันทะเลาะกับมือที่สามแต่คนเราอยู่ด้วยกันมันมีทะเลาะแน่นอนครับพอมันทะเลาะกับมือที่สามมันคิดถึงคุณเป็นคนแรกครับแต่มันจะไม่คิดถึงคุณก็ต่อเมื่อวันที่คุณโชว์ขาขึ้นเนี่ยแต่คุณข้าม step ครับ คุณยังไม่ได้ปลดอาวุธอีกฝ่ายครับนะครับคุณยังไม่ได้แสดงความเข้าใจฉันเข้าใจนะที่อาจจะทำให้คุณไม่สบายใจที่ผ่านมามันอาจจะฉันอาจจะทำนิสัยแย่คุณยังไม่ได้ทำให้อีกฝ่ายวางอาวุธแล้วอยู่ๆวันนี้มาโชว์ชีวิตขาขึ้นมันหาว่าคุณประชดมันมันหาว่าคุณท้าทายมันทำมาเป็นโชว์ชีวิตขาขึ้นเห็นไหมคนมันคิดไปอีกแบบทันทีถ้าคุณไม่ปลดอาวุธอีกฝ่าย นะครับเผลอๆบางคนบล็อกเราไปเลยนะเวลาที่เราพยายามทำตัวดูดีขึ้นอีกฝ่ายบล็อกคุณทันทีครับเพราะอะไรครับมันคิดว่าคุณกำลังเอาชนะมันครับมันเลยบล็อกคุณเพื่อเอาชนะคุณครับ6ครับพอเขาเริ่มที่จะกลับมานะครับหรือพอเขาเริ่มที่จะ ขอมานอนด้วยอะไรต่างๆพวกนี้ครับสิ่งที่คุณต้องทำคือใช้กฎของ27วิธี กระตุ้นความอยากครับในสำหรับบางเคสคุณจะสังเกตว่าครูคมไม่ให้มีอะไรด้วยเลยนะแต่ในลักษณะเคสแบบนี้มีได้ครับแต่ต้องใช้27วิธีกระตุ้นความอยากเพราะแท้ที่จริงแล้วกิจกรรมบนเตียง1ครับการกระตุ้นประจุไฟฟ้าครับ คือที่ผ่านมาเนี่ยคนมันรู้สึกว่าคบหากับคุณเนี่ยมันมีแต่สารเคมีแห่งความเครียดครับคือสารโคอร์ติซอลมันจะหลั่งออกมาเพราะอะไรครับเวลาคุณบ่นคุณด่าคุณตามจี้ตามจิกคนนี้เป็นใครคนนั้นเป็นใครทำไมต้อง add เพื่อนคนนี้ทำไมจะต้องกดหัวใจให้มันหรือบางทีคุณไปรายงานเขาหมดทุกอย่างวันนี้ฉันไปทำอะไรเดินกี่ก้าวกินข้าวกี่คำกินน้ำกี่แก้วรายงานเขาหมดทุกอย่างความตื่นเต้นมันหายไปครับ แต่พอคุณใช้เทคนิคของ27วิธีกระตุ้นความอยากเนี่ยมันคือการกระตุ้นประจุไฟฟ้าใหม่ครับส่วนบนของผู้ชาย เป็นประจุบวกจริงๆครูคมศึกษาเรื่องนี้จากหนังสือชื่อว่าตันตระนะครับมันเป็นหนังสืออธิบายเรื่องบนเตียงเนี่ย ของอินเดียเรื่องนี้มาเป็นร้อยมีเป็นร้อยปีแล้วนะข้ออธิบายว่ามันเป็นเรื่องของการกระตุ้นประจุไฟฟ้าผู้ชาย ครึ่งบนเป็นบวกครึ่งล่างเป็นลบส่วนผู้หญิงครึ่งบนเป็นลบครึ่งล่างเป็นบวก คุณต้องกระตุ้นประจุไฟฟ้าของอีกฝ่าย รวมถึงครับให้มีกิจกรรมครับ แต่สลับ การไม่ให้มีครับ คือไม่ใช่ว่าเขาขอมีกิจกรรมคุณยอมหมดไม่ใช่ครับคุณแค่ให้มี ในครั้งแรกครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ที่เขาต้องการไม่มีครับ แล้วสลับมามีครั้ง5ครั้ง5ให้มีครับครั้ง6ครั้ง7ครั้ง8ไม่ให้มีครับคือมันต้องมีการสลับครับเพราะอะไรครับที่ผ่านมาเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์คบหากับคุณมันเป็นเส้นตรงไม่มีความตื่นเต้นนะครับตื่นเช้าไปทำงานกลับบ้าน ดูหนังนอนตื่นเช้าไปทำงานกลับบ้านดูหนังนอนตื่นเช้าไปทำงานกลับบ้านดูหนังนอนคือชีวิตมันไม่มีความน่าตื่นเต้นเพราะงั้นเนี่ยคุณต้องทำอะไรครับทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเหมือนนั่งรถไฟเหาะครับ มันมีความตื่นเต้นครับมันคาดเดาไม่ได้นะครับเดี๋ยวมีกิจกรรมเดี๋ยวไม่มีกิจกรรมนะครับเดี๋ยวชินชาเดี๋ยวเฉยชาเดี๋ยวทักมาเดี๋ยวพูดหวานนะครับสักพักก็เดี๋ยวเงียบเดี๋ยวไม่ค่อยตอบแชทคือมันทำให้คนลุ้นอยู่ตลอด ความสัมพันธ์ครับเรื่องนี้ไปทบทวนอยู่ในคอร์สสั่งรักกับเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักครับ คือคุณต้องเรียนรู้วิธีการปลดอาวุธอีกฝ่ายไม่งั้นเนี่ยนะใช้จิตวิทยาอะไรไปทำตัวให้เลอค่าทำ no contact เมื่ออีกฝ่ายมันยังถืออาวุธอยู่เลยนะครับ <laughs> มันยังมองว่าคุณเป็นภัยร้ายต่อชีวิตของมันอยู่เลยมันยังมีความเจ็บปวดในใจกับคุณอยู่เลยแล้ววันนี้คุณจะบอกคุณเลอค่าแล้วไงอะครับ เพราะสมองมนุษย์มันคิดอยู่แค่นี้ว่าถ้าถูกใจเลวยังไงก็ว่าดีมือที่สามของบางคนมือที่สามเองก็มีสามีอยู่แล้วนะแต่ทำไมมันยังบอกว่าดีครับเพราะถูกใจความรักไม่ได้เกิดจากความดี แต่เกิดจากความชอบความรู้สึกอยากมีอยากเป็นอยากได้อยากพบอยากเจออยากหอมอยากกอดอยากประดับบารมีอยากให้เพื่อนอิจฉา ความรักเกิดจากความอยากครับ ถ้าถูกใจเลวยังไงก็ว่าดีแต่ถ้าไม่ถูกใจดียังไงก็ว่าเลวครับ